อืมขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ข้าพเจ้าเพิ่งจะนึ่งข้าว อุ่นข้าวกิน เพราะว่าเพิ่งจะเสร็จงาน ครึ่งชั่วโมงสุก จากนั้นเราก็มาทอดปลานิลที่เราไปซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านี่เราก็จะกินกับป่นเห็ดปวกใกล้จะสุกแล้วนะ ตอนนี้ทอดปลาของเราก็สุกแล้วนะ โอเค น่ากินจัง และนี่ก็เป็นเห็ดปวกทั้งหมดของเราที่เราเก็บประมาณสาม สามสี่วัน ก็ได้หนึ่งจานพอดีเนาะเราก็จะป่น โอเค เพราะว่ามันไม่ได้เยอะ วันละดอกสองดอกเนาะแต่ดอกสวยมากๆเลยนะคะ อวบมากเลยเดี๋ยวเราจะจีพริกก่อนเนาะนี่เห็ดปวกทั้งหมดที่เก็บสามวัน สามสี่วันหรือสี่ห้าวันก็ไม่รู้ ได้เท่านี้แหละป่นกินก่อน โอเค วันละดอก ตอนนี้นึ่งข้าวสุกแล้วเฮาก็สิตำบักถั่วกินก่อนเนาะ ทอดปลากก็สุกแล้ว ทอดโครงไก่ ทอดตับไก่ เดี๋ยวเฮาตำบักถั่วเข้ากันเนาะ โอเค เอาดูหนังด้วยอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ โอเค ตำบักถั่วใส่บักพริกลงไป แล้วแล้วบ่ได้ถ่ายวิธีตำเพราะว่ามันก็แบบเก่าตำบักถั่วมื้อนี้น้ำตาลเบิดก็ก็เลยสิออกรสแบบลาวๆบ่ได้ใส่น้ำตาลหลาย กินกับปลากับตับ โอเค แล้วก็ดูโมโนแม็กด้วยนะคะ มาพี่น้อง ข้าวเช้าก็คือข้าวเช้าก็คือ ตื่นขึ้นมา ไปตลาดได้ปลา กลับมาเกียหมา ไปเกียไก่ ไปถ่ายคลิป ทำงาน กลับมานึ่งข้าวเกียเกียหมาภาคบ่าย แล้วก็อิหยังอีกวะ แล้วก็อีหยังอะ แล้วก็เฮ็ดแนวกินกินเออเฮ็ดแนวกินกิน แล้วก็เราได้กินนี่เนาะ อืม แซ่บอยู่ ดูอาโนด้วย เป็นดาราฮอลลีวูดที่เราชอบมากเลย อาโนชวาร์เซเนเกอร์ เอ้าหรือว่ามันจบแล้ววันนั้นอะ โอเคกินข้าวก่อนทุกคน ปลาทอดอร่อยๆค่ะ ตับทอดกรอบๆค่ะตำถั่วแซ่บๆนัวๆค่ะ ผักก็ต้มหน่อไม้เนาะโอเคค่ะ